ภูเวียงพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่เป็นตีนเขาภูเวียง ฝั่งอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น เขาเรียกว่าป่าลวก ไผ่ลวก ลวกไผ่ ได้บ่ ได้บ่ ทางพุ้นได้บ่ ฮะ นั่นเด้ นั่น ข้างหน้านี่เด้ นี่ นี่ ป่า เออ
โอ้ย อันน้อยสิบ่ได้หักเด้นี่ เห็นอยู่หลาย
<laughs> บ่ได้หักมันว่ามันนอน ว่ามันนอนน้อยวะ โอ้ นอนน้อย ตัวต้มแซ่บไหม
จะเอาเลย โอ้ โอ้ นี่ ขุดเอาเลยนี่
กอย
กอยนี่
นี่ กอย กอย เอากอย กอยไปหนึ่งวะ นี่ปกติเขาเจ้าเอาหน่อเหี่ยวๆ จังซี่เด้ ไปต้มอ่ะ เนี่ยหน่อเหี่ยวๆ จังซี่ต้มแซ่บ
หน่อเหี่ยวๆ หน่อสูง
ๆ หน่อเรียวๆ อันนี้บ่แม่นหน้าหน่อไม้เด้นี่ ดอกบอล ถ้าหน้าหน่อไม้นี่ต้องเดือนมิถุนา
มีปลายแล้วเหรอ
ปลายแล้วนี่
ปลายไปแล้ว
บางคนเขาเจ้าสิมักหักขะแหนง ขะแหนงมันไปต้มกิน
มีราคา
ต้มขะแหนงแซ่บเด้ ขะแหนงมัน โอ้
ขะแหนง
นี่
ขะแหนง
อันคนบ่พ้อก็ขึ้นมาเหี่ยวๆ
โอ้ สูงๆ จ้ะ คือบ่หักเอานะ
เหี่ยวๆ สิแหล้วมันแซ่บนะ
กินหลายอยู่ บ่หัก
นี่ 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 หน่อใหญ่สั่น นี่สวย นี่ นี่ ทางเนี้ย
หักเลย
นี่ โอ้
ได้น้อยอยู่ หน่อไม้บ่มี แต่เก่าคันมาปานนี้โอ้ย หน่อไม้ ได้ลงไปแล้ว โอ้แสดงว่าตาบ่ดี
โอ้ยหน่อไม้ผู้นี่ส่วนมากมัน บ่ ได้ใครได้ขุดเด้ หักเอาเลยเด้ มันมีอยู่นี่
เอาเลย
บางที่สีมันคือก่อมันน่ะนะ
เอาแต่อันนี้ซื้อได้นี่ฮะ
บ่เอาแต่นอนใหญ่บ่ นอนน้อยยังสะโบเลยมันน่ะ เจ้าก่อแก่ๆอยู่นี่
นี่น้อยนี่บ่
อันแล้วต้มแซ่บ